สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนเยอะเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ
สองไหล่สองไหล่
สองไหล่สองไหล่
เอียงซ้ายเอียงขวา
สองไหล่ครับพี่
อ่า
พี่เพิร์ดเนี่ยแกล้งพี่
อ๋อนี่เราก็ฝั่งนี้ สองไหล่
สองไหล่สองไหล่
สองไหล่สองไหล่
อ่ะวันสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ครับเป็นไงบ้าง
หมายถึงว่าวันนี้ที่แบบว่าซีรีส์จบแล้วใช่ไหมฮะเศร้าครับเศร้า จบซะแล้ว
ทำไมคิดถึง
อะไรนะฮะ
คิดถึง
เศร้าไม่มีอะไรให้ดูแล้ววันอาทิตย์
เดี๋ยวเขาก็มีซีรีส์ใหม่ค่ะ GMMTV นี่อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
หลังจากที่ผ่านมาโห
ครับผม
กับซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
วันนี้ต้องมาดูตอนจบกับแฟนๆแล้ว
ครับผม
ครับ
นอกจากความเศร้ามีความประทับใจอะไรบ้างคะ
ก็น่าจะจำเรื่องนี้ไปอีกนานฮะ
ทำไม ยิ้มทำไม
พี่มาร์คมีความประทับใจอะไรกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ประทับใจก็เอาจริงๆก็ประทับใจความสัมพันธ์ของทุกๆคน ไม่ใช่แค่ 6 คนนี้แต่แบบว่าเป็นทุกๆคนที่อยู่ในกองทั้งผู้กำกับทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดง6คนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเราใช้เวลาด้วยกันหลายเดือนมากจนแบบว่ามันทำให้เราสนิทกันมากขนาดนี้
ใช่ครับ
ประทับใจตรงนี้
แล้วก็หล่อหลอมพี่มาร์คให้เป็น
ใช่
เป็นมาร์ค
หลอมทุกคนรู้สึกว่า
ใช่ สนิทกันจนเกินรู้สึกว่าสนิทเกิน
ต้องอย่าสนิทกันมากกว่านี้
ใช่อย่าสนิทมากกว่านี้เลย ใช่
ครับ วันนี้จูมาหล่อครับ
ให้พูดถึงพี่
ทุกคน
เขาถาม
จะขายหรอนี่จะบอกอะไรให้นะ
เอาพูดหยุด
จะบอกอะไรให้นี่
หยุด หยุดหยุดก็อย่างนี้คือวันนี้จูเดินออกไปเอาแบบ inner จูเลยนะ inner จูคือแบบ
พี่คน
หล่อแบบชอหออ่ะหล่อชอหอ
ชอหอคืออะไร
ชอหอ
อ๋อโอเค
หล่อแบบชอหอเลยมีคนตะโกนขึ้นมาจูจูสวยมากนี่เดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เลยอ่ะพูดถึงซีรีส์
อ่ะ
อยู่กันมา 6 เดือน
ครับ
กับผู้ชมนะอยู่กันมา 6 เดือน แต่ว่ากับนักแสดงแก๊งเนี่ย
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเหรอถึงเหรอ
นานมาก ถึง
ตั้งแต่เวิร์กช็อปใช่ไหม
นานมากนานมากๆ
อ่า
แต่ไม่นานเกินไป
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
แต่ไม่เอานานกว่านี้แล้ว
ปวดหัวมาก
สนิทเกินไง
สนิทเกิน
แบบนั้นไหมคะ
สนิทเกิน
ก็ได้เพื่อนที่จะอยู่ด้วยกันได้อีกประมาณกี่ปีดีขอที่คิดก่อน อีกหลายปีแล้วกันนะ
หลายปีหลายปี
ต้องคบกันอีกนานเพราะความลับอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคน
แต่มึงเนี่ยไม่นานแน่
มึงก็ไม่นานหรอก
ไม่นานแน่
อ่ะก็คือ 1 ปีที่อยู่ด้วยกันมามันทำให้แบบความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะ6 คน
คือเราสนิทกันมาก
สนิทกันมากครับ
เคมีของเราเวลาเราไปแบบว่าไปทำงานด้วยกันอ่ะมัน
ชุดฉาด
ชูดครับ
ค่อนข้าง
อันนี้ให้คนอื่นพูด
สีสัน เอาเหรอ
คือเคมีตอนเราทำงานด้วยกันมันค่อนข้างที่จะแบบลงตัวมากๆ คืออย่างเช่นเรามาทำงานเนี้ย Perfect 10 Liner BYE NIOR FAN PARTY กับ
ครับ
BYE NIOR After Party อ่ะก็เวลาทำงานก็มีก็ smooth มากๆ เพราะเหมือนกับทุกคนมันทำงานกันมาจนมันลงล็อกกันมาก ๆแล้ว
เรียกได้ว่า perfect
ลื่นลื่นปื๊ด
ใจกันมาก
feel แบบ perfect มากครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่ะพี่บุ๊กล่ะคะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
ก็เอาจริงๆซีรีส์เรื่องนี้ก็พาพวกเรามาไกลมากๆครับผมก็อยากจะขอก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับที่ติดตามตั้งแต่ EP แรกเลยจนถึง EP นี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผมใช่แล้วก็ประทับใจความสัมพันธ์ครับ
ครับ
อย่างที่บอกแหละเหมือนเราสนิทกันเกินไป ทุกวันนี้ไอ้เพิร์ธจิ้มตูดบุ๊กไม่รู้กี่รอบเลย
คือเอาจริงอ่ะตอนแรกอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าเพิร์ธจะซนขนาดนี้
เออ
แต่
เพิร์ธติดแกล้ง
ไม่ครับผมโดนพี่แกล้งก่อนก็เลยต้องป้องกันตัวครับ
เรียนรู้มาจากใครพี่
อยากติดกล้องไว้ข้างหลังมากเลย
แถวนี้เลยใช่ไหมต้า
ใช่ครับ
ครับ
เรียนรู้มาจากพี่ๆในกองครับผม
ใช่ครับ
ต้าบอกแล้วอย่าโตไปเป็นเพิร์ธคือถ้าโตไปอ่ะ
ทำไมมันโตไปเป็นเพิร์ธมันไม่ดียังไงโตไปเป็นเพิร์ธมันไม่ดี
พี่ผมก็นิสัยดีนะพี่
ให้พูดไหมล่ะโตไปเป็นเพิร์ธเนี่ย
ครับ
เรียกได้ว่าเพิร์ธมีคนเดียวในโลกก็พอแล้วส่วนบุ๊กก็มีคนเดียวในโลกก็พอแล้ว
มึงก็คนเดียวพอ
ใช่เพราะว่าไม่มีใครเท่เท่านี้แล้ว
ก็จะมาขายเท่อีกแล้ว
อ่ะพี่ฟอร์ดค่ะ
ครับผม
ประทับใจอะไรบ้างคะ
โอ้ทุกอย่างเลยครับเหมือนได้เพื่อนเพิ่มได้น้องที่สนิทมากๆเพิ่มครับแล้วก็ประทับใจซีรีส์มากๆครับ happy สุดๆแบบว่าซีรีส์โอ้ยไม่อยากให้จบเลย
หันมามองทำไม
ใช่ฮะรู้สึกว่าน้องๆทุกคนน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่มันยาวมากนะ24 ตอน
ใช่ฮะ
คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้สมัยนี้คนเราก็ดูซีรีส์กันอย่างมากเฉลี่ยก็8 ถึง 12 ตอน
24
อันนี้ 24 คือ3 ถึง 2 เท่า
ใช่ครับ
แบบว่าเป็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยก็ต้องถามคนดูว่าคนดู happy ไหมกับ 24 ตอนที่ผ่านมาก็
ใช่
หวังว่าการดู 24 ตอนของทุกคนจะทำให้ทุกคนอิ่มเอมใจมีความสุขแล้วก็ได้รับอะไรกลับไป
ได้รับอะไรกลับไปบ้างใช่ครับ
น้องต้าครับ
น้องต้า
ประทับใจอะไรคะ
ครับน้องต้านะครับประทับใจหลายๆอย่างเลยครับเอาจริงๆทุกๆเรื่องเลยครับในกองนี้นะครับชอบทุกอย่างเลยพี่ๆทุกคนด้วยครับรู้สึกว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากพี่ๆครับผมก็เป็นสิ่งดีๆที่ผมสามารถเอาไปใช้ได้
แล้วจะลืมไหมไม่ลืมแน่ๆ
ไม่มีทางลืมพี่ๆแน่นอนครับผม
แต่เรียนอะไรมาจากเพิร์ธทิ้งบ้างนะ ทิ้งบ้าง
เยอะไหมคะ
ครับ
ครับเรียนรู้
เยอะไหม
เรียนรู้เยอะครับผม
สอนแต่สิ่งดีๆให้น้องครับ
ใช่ครับผม ครับผมก็รู้สึกขอบคุณครับ รู้สึกขอบคุณทุกๆคนนะครับ อยากขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยครับผม
ถือว่าเป็นการต้อนรับที่ดีเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรก
ใช่ครับผม
เปิดมาก็สุดยอด
อ่ะพี่เพิร์ธครับ
น้องเพิร์ธ
ก็อย่างที่บอกไปว่าก็อยู่กันนานมากๆกับซีรีส์เรื่องนี้ก็รู้สึกผูกพันแล้วก็วันนี้มันมาถึงวันที่จบแล้วก็แอบใจหายนิดหน่อยครับเพราะว่า
จริง
ต่อไปทุกวันทุกๆอาทิตย์มันก็จะไม่มีสายรหัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
เศร้า
ที่ไม่เหมือนเดิม
มันก็รู้สึกใจหายครับ แต่ก็รู้สึกสนิทกับทุกคนมากๆครับ
พี่เพิร์ธเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันที่กับการมาเล่นซีรีส์
เยอะมากครับเพราะว่ามาที่นี่มันเหมือนกับอยู่ในสงครามตลอดเวลาไม่ว่าจะทำงานหรือว่าอะไร
ทำไมอ่ะเราต้องสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอโทษนะ ใครเป็นคนก่อสงคราม
สองคนเนี้ย
โอ้ยเสียงก็ไม่มี ยังไม่เริ่มเลย
ทำไมอ่ะทำไมเราต้องรู้สึกว่าสู้รบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็น่ารัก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 
ครับใช่
ครับ
ครับผม
อ่ะแล้วพี่ๆอะคะ
ครับ
น้อง
น่ารักครับ
น่ารักครับ
หวังว่าจบจากสายรหัสเทวดาไป
ครับ
พวกเรา 6 คนจะเวียนมาเจอกันอีก แต่อย่าบ่อย อย่าบ่อย ครับ
พวกคุณสนิทกันมาก
สนิทกันมากครับสนิทกัน
มากครับ
มากคุยกันได้ทุกเรื่อง
เช่น
เช่น
อะไรที่ในเรื่องนี้ที่ทำให้รู้สึกว่าพวกคุณแบบความสัมพันธ์ดีขนาดนี้
คือน่าจะด้วยระยะการถ่ายทำ
ครับ
แล้วก็ด้วย
ความสนุกในกอง
ความสนุกในกองเนื้อเรื่องตัวละครของเราแบบพอตัวละครแต่ละคนมันเข้ามือครับมันก็ทำให้การทำงานมันเรียกได้ว่าสนุกมากขึ้นเยอะมาก
จริง
จากวันแรกที่แบบ อาจจะยังไม่ได้รู้จักมักจีกันพอรู้จักกันมากขึ้น มีอะไรรู้สึกอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆในแก๊งไหมคะ มาร์คอยากบอกอะไรกับอีก5คนไหมคะ
บอกอะไรเหรอครับ
ครับ
ถ้าเป็นรวมๆก็อยากขอบคุณที่แบบว่าเราได้มาร่วมงานกันเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ก็ทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันก็แบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้นเป็นคน
ครับผม
ต้องสู้คน
เอาไปอ่ะก็กล้าแสดงออกมากขึ้นแบบว่าเล่นมากขึ้นเปิดใจมากขึ้นเนี่ยก็อยากขอบคุณทุกคนครับ
ครับผม
แล้วก็สำหรับเพิร์ธก็
เอาเพิร์ด
เฮ้ยเอา
มี
เจาะจง
ด้วย
หมายว่าสำหรับเพิร์ธก็ซนให้น้อยลงหน่อย
ไม่คือครับผมก็อยากให้
เรายังไม่ได้
ถาม
พูดเรายังไม่ได้พูด
ก็ซนให้น้อยลงหน่อย
ครับ
ผมให้ดีครับ
แล้ว
พี่จูล่ะพี่จูล่ะ
พี่จูเลยเหรอ
พี่จู
เมื่อกี้ก็ขอบคุณรวมๆไปแล้วไง
พี่จูน่ารักขึ้นไหมอ่ะ
พี่จูก็พูดเยอะขึ้น
เรามาน่ารักไหมมา
พี่จูพูดเยอะขึ้นอีกเหรอ
อีกไม่ก็น่ารักเหมือนเดิมครับน่ารักเหมือนเดิม
อ่ะพี่จูล่ะครับอยากบอกอะไรกับท่านคะ
จูครับ โชคดีไว้เพื่อน <laughs> โชคดีไว้เพื่อน ขอให้หลังจากนี้การทำงานแต่ละคนใน part คู่ของแต่ละคู่เนี่ย ไปไกลยิ่งขึ้นแล้วก็ ในปีหน้าที่มีโปรเจกต์เดี่ยวกันเนี่ยของแต่ละคนนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อย่าไปซนอย่างนี้ที่ไหน เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
บอกใครเป็นพิเศษไหมคะ
ฮะ บอกให้พิเศษนะ มองนะมองตา มองตากูเพิร์ดมองตา ก็บอกเป็นพิเศษแล้วกันคนที่มองตาอยู่ตอนนี้ นะ
พี่บุ๊คล่ะคะ
ขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นสีสันในช่วงหนึ่งของชีวิตบางทีอาจจะมากเกินไป แต่ว่าดีครับดีดีขอบคุณมากๆครับผม
คือใครให้สีสันพี่บุ๊คมากเกินไปค่ะ
ตอนแรกๆก็เป็นเพิร์ธ หลังๆมาร์กนี่ก็ไม่เบานะ มาร์กนี่เริ่มละลายแล้วน้ำแข็งขั้วโลกเริ่มละลายแล้ว ตอนนี้ก็เป็น new มาร์กแล้ว ครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ อะไรก็ตามที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะแล้วก็รักกองนี้มากครับผมก็หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกเพราะว่าเราทุกคนไปด้วยกันไปได้ไกลนะฮะ
ซีซั่น2ไหม
พักแล้ว
นี่เหรอยังไงอ่ะพี่บอสยังไงอ่ะ
ก็อย่างที่จูบอกว่าปีหน้าเนี่ยแต่ละคนก็จะไปเล่น part คู่ของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นคิวเราก็คงอาจจะลำบากอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเดินไปตามเส้นทางของตัวเองในอนาคตให้อย่างดีที่สุด happy happy ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะ
ลุ้นไหมมีโอกาสลุ้นไหมคะ part 2ลองหันไปฝั่งนู้นดู
เอ๊ะ
ไม่แน่นะ
กิฟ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 
ลองหันไปบอกกิฟดู
กิฟ confirm กิฟถามกิฟตรงๆเลย นี่ถือว่าเป็นสื่อนะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าต้องทำซีซั่น2สนใจมากำกับไหมครับ
พี่นิวพี่นิวพี่นิว
แต่ว่ามันก็ต้องเปลี่ยนรุ่นไปหรือเปล่า
โอ้โห คือไม่อยากเจอกันเลย
ไม่แต่ใครยังไม่จบก็ยังสามารถเล่นต่อได้
อันนี้ปีหนึ่งที่ปีสอง
แล้วนี่ก็ไปแล้วดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อกี้ไม่โดนจำ
เออ
อ่ะก็รอลุ้นใช่ไหมคะพี่นิวพอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
อะไรนะครับ
พอจะลุ้นขึ้นไหมคะ
ลุ้น
ลุ้นว่าจะมีซีซั่น2ไหม
พี่ถาว่าไง
รอลุ้นดีกว่าครับรอลุ้นดีกว่าครับ
รอลุ้นรอลุ้นกัน
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันนะมันอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
ครับผม
อยากบอกอะไรกับพี่ๆ5คนที่เหลือ
โอ้โห มีเวลาสักคืนหนึ่งไหมครับผมเฮ้ย
มีเวลาบ้างมีเวลา
คืนนึงเลยเหรอ
เดี๋ยวทำอะไรเล่นเกม
ใช่เดี๋ยวนั่งเล่นเกมให้ดูครับ ได้ครับก็อยากขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณทุกๆอย่างแบบ รู้สึกว่าหลัง การได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ทำให้ผมเปลี่ยนไปเยอะมากครับผม ทำให้ตัวผมเป็นคนที่สดใสขึ้นทำให้แบบ รู้สึกว่ามีพลังบวกเยอะขึ้นในตัวเองอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ยิ้มได้เยอะขึ้นเวลามาเจอหน้าพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพี่ๆทำให้ชีวิตผม perfect ครับ
จบดี ทาง YouTube GMMTV Record นะครับวันนี้
ดูย้อนหลังได้ที่
ทาง VTV ครับ
คนสุดท้าย ต้าเปิดไปดีมากเลยค่ะพี่เพิร์ธ
ใช่ครับข้ามไปเลยดีกว่า เราเล่นก็จริง ๆ ก็อยากจะให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพการงานต่อไปขอให้พี่แบบ
โอ้โหอาวุโสมาก
ใช่
โอ้โหเป็นพระเลย
อวยพรเลยก็ขอไปให้พวกพี่ๆแบบทำอะไรก็ดังๆ ปังๆ ไปหมด รักมากรักเหมือนพี่น้องกันจริง ๆ มากๆ เหมือนคลานตามกันออกมา จริงๆ ไม่ได้ดื้อเลยไม่ได้ดื้อกับพวกพี่ๆ แต่ผมอยากจะเป็นสีสันให้กองมันทำงานออกมาแล้วก็ flow
ไม่มีความเครียดใช่ไหม
ไม่มีความเครียด
เพราะว่ามันไม่ flow ตอนมีมึงอะ
คือเราดื้อขนาดนั้นเลยเหรอพี่เพิร์ธ
มันไม่ได้มีแนวทางของตัวเองก็ได้ครับ
เพิร์ธหลักฐานเยอะมากเพิร์ธจะ
เพิร์ธเนี่ยเขาเป็น
คิดก่อนนะ
วิถีชาวร็อก ชาวร็อกเนี่ยเขาจะมีคติประจำใจ
แปลว่า
Life is free แปลว่าชีวิตเนี่ยเป็นอิสระ เพิร์ธเนี่ยอิสระภาพ อยากจะเดินไปตรงไหนก็เดิน พูดอะไรก็พูด อยากจะนอนตรงนั้นก็นอน
จริงๆเราเป็นอาชีพที่มันต้องใช้ความอิสระในการแสดงออกมา มันก็เลยต้องทำตัวให้มันเป็นอิสระ
เป็นนกไม่เล่าหลัง
เป็นนกอะไรแบบนี้
เป็นนก
ปกติคุณก็ในกองอื่นๆคุณก็ไม่ได้เป็นขนาดนี้นะ
มัน
ใคร spoil
มันทำไม่ได้ครับพี่ ของนี้มันเห็นธาตุแท้กันหมดแล้วอะไร
ครับ
วันนี้มีแฟนๆมาดูด้วย
ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นงาน Perfect 10 Liner BYE NIOR
ครับผม
Fan Party ครับ บัตรก็โซเอาแล้วนะครับ แล้วก็งานพรุ่งนี้เหมือนกัน After Party ก็โซเอาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ต้องแบบว่าขอบคุณแฟนๆมากๆ ที่รักและ support แบบพวกเราทั้ง 6 คนมากๆมากๆ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ 6 เดือนแล้วครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามดูพวกเรานะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนแบบจริง ๆ เลยที่อยู่กับเรามาโอ้โห
นานครับ
เห็นหน้ากันจนแบบว่าคุยกันแบบทุก2-3 เดือนอ่ะต้องแบบมีหลายทีอ่ะขอบคุณมากๆครับที่ให้ความสนใจพวกเราครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
อะไรนะครับอะไร
ออนไลน์ออนไลน์ครับออนไลน์
ใครที่ไม่มีบัตรก็สามารถที่จะซื้อได้ทาง Thai Ticket Major นะครับ เป็น live streaming นะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืม
ยังบอกวันนี้ได้ไหมว่า
วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างนอกจากว่าจะได้ดูตอนจบด้วยกันแล้ว
คือเราจัดมา 2 งานแล้วก่อนหน้านี้
ครับผม
First Date กับ Mid Term คราวนี้เป็น
ครับผม
BYE NIOR ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศโดยรวมมันคือการ
ดู
อำลา
อำลา
อำลาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวละครของเรากลับนิยายแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ก่อนที่จะกลับเนี่ย
ครับ
ยังมันมีคำว่าปาร์ตี้อยู่
ใช่
เราก็จะปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยง
ใช่ครับ
ก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันไป ก็เดี๋ยววันนี้ก็รอดูว่าโชว์ปาร์ตี้ที่เราเตรียมมามันจะคุ้มค่ากับการสั่งลาแค่ไหน
ใครจะเสริมไหมคะ
ได้เห็น react แล้วกันนะ
พี่เขาบอกว่าปาร์ตี้พี่ฟอสเตรียมปาร์ตี้ขนาดไหน
โอ้สุดๆฮะ
ใช่ครับพอฟอสแปลว่าสนุกครับ
แน่นอนอันนี้
confirm ครับ
confirm จริงครับฟอสแปลว่าสนุก
ถ้าเพิร์ธแปลว่าอิสระ
ใช่
เพิร์ธอะไรนะเพิร์ธ is free
Life is free
Life is free ฟอสแปลว่าสนุกฮะวันนี้
เตรียมพร้อมใช่ไหมคะเพราะว่า มี2 วัน
ใช่ครับ
ครับ
สนุกทั้ง2วันเลยฮะใช่
เห็นมีตุ๊กตาด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ตุ๊กตาก็คือออกมาครบแล้วครับ
ใช่ครับ
ของตัวแรกก็จะเป็น
โคมาฟอก
โคมาฟอกเป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ใช่
เป็นแก๊งหน้าเจ้าเล่ห์
ตัวที่สอง
โดเมีย
โดเมียนี่ดื้อหน้านี่ดื้อมาก
อันนี้ดื้อครับเป็นเอาของกระท่อม
แต่เหมือนมากเหมือนเพิร์ต้ามาก
ครับ
แล้วก็ตัวล่าสุดที่เพิ่งคลอดออกมาครับก็คือจัมโบ้ครับ
จัมโบ้จัมโบ้นี่จะหน้า feel แบบ
จัมโบ้จ้า
จัมโบ้
จัมโบ้จัมโบ้
จัมโบ้ยืนอยู่นี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จัมโบ้
จัมโบ้ครับ
จัมโบ้
จัมโบ้ยืนอยู่นี่
มาจากจัมโบ้กับมาร์ค
จัมโบ้จัมโบ้จัมโบ้
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ